มาดูว่าคุณป๊าทำอะไร Qu'est-ce que tu fais?
I am changing your zip in your trouser because you break it.
พ่อใหญ่เปลี่ยนซิปให้พี่น้อ ง
You see this?
แสดงว่าอายคิดว่าสมองเราดีกว่าเก่าหลายเลยจ้ะ แล้วก็มือเราก็ไม่สั่นเหมือนตอนแรกๆนะ แต่ก่อนมือเราสิสั่นตลอดเลยนะทุกคน
You are lucky that your husband is working on material.
นี่นะคะ เปลี่ยนซิปให้พี่น้อง เราจะเป็นคนหนึ่งที่ชอบเย็บปักถักร้อยด้วยจ้ะ โซฟงโซฟาเนี่ยก็พ่อใหญ่จะเป็นคนเย็บเนี่ย cover แบบนี้นะคะ เราสิเฮ็ดเองหมดนะคะ เราเป็นคนใจเย็น ซึ่งอายทำได้ไหม ไม่เป็นนะคะทุกคน อายเฮ็ดบ่เป็นนะจ๊ะ จักกะทรงผมอีหยังเด้อป๊าเด้อ สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกคนนะคะ วันนี้มีแดดนะคะ เป็นไปไม่ได้เลยที่เราจะไม่ออกจากบ้าน ก็เลยจะพาทุกคนไปป่า ปิดบ้านก่อนนะคะ ล็อกบ้านก่อน <laughs> บ้านของอายเอง เป็นไปไม่ได้ที่จะไม่ออกจากบ้านนะคะ เพราะว่านานๆทีจะมีแดดนะคะ มีหลายคนว่าเขตอายอยู่มีหิมะไหม ไม่มีหิมะตกนะคะ ทุกคนจ้ะ ที่นี่ไม่มีหิมะ แต่ก็หนาวเหมือนกันนะคะ ติดลบเหมือนกัน แต่แค่ไม่มีหิมะตกแค่นั้นเองค่ะ นี่เป็นถุงขยะนะคะ นะคะทุกคน เจ็บตรงนี้อ่ะ เหมือนแบบว่ามีเข็มมาแทงอายอ่ะ ตรงนี้เจ็บ เจ็บนี่ โอ้ เจ็บ Everything. <laughs> โอ้ยเนาะ ไปค่ะ Ready, passenger? On y va.
Allez, c'est parti.
C'est parti. ไปค่ะ บรรยากาศดีอยู่บ้านไม่ได้หรอกค่ะ เราต้องออกนะคะ เพราะว่ามื้อกับฝนตก แต่ละมื้อนี่บ่ได้เฮ็ดหยังใดกับพ่อใหญ่เนี่ย พากันเบิ่งอะหยังนะ พยากรณ์อากาศนะคะ ทุกๆวัน บางเทื่อมันก็เปลี่ยน แต่มื้อนี้ค่ะ เพิ่นบอกว่าสิมีแดดแต่ตอนกลางเว็น ไม่ใช่สิ ตอนเช้า แต่ตอนนี้บ่ายโมงแล้วก็ยังมีแดดอยู่เนาะ อายเจ็บขนาดเลยพี่น้องเอ้ย จักกะเป็นอีหยังนี่ อยากจะได้เป็นอีหยังเถาะเด้อ ผลึกแท้ แดดนี่ไหม เนี่ยเราบ่เห็นหง นะคะ เดี๋ยวทุกคนจ้ะ เดี๋ยวก่อนที่จะไปหาเห็ดเนาะ อายอยากคุยกับพี่น้อง บ่แม่นเคลียร์ดอก อยากคุยกับทุกคนเนาะ อายเห็นคอมเมนต์ หลายคอมเมนต์นะคะ ก็จะพูดคุยกันเลยเนาะ เพิ่นก็คอมเมนต์ในเชิงที่เพิ่นเป็นห่วงพ่อใหญ่นั่นแหละนะคะ เพิ่นเป็นห่วงพ่อใหญ่นะ หลายคนก็บอกว่าน้องอาย พี่นะไม่อยากให้น้องอายเอาคอมเมนต์ไม่ดีอะมาคิดมาอย่างเลย แต่ก็อายเข้าใจนะคะ แต่ก็อยากพูดอยากคุยกับทุกคนนั่นแหละพี่น้องเอ้ย ว่าง่ายซะมื้อนี้ก็อยากคุยเอา คอมเมนต์แรกเนาะ อันนี้เพิ่นว่าดีเลยจ้ะ เพิ่นพูดดีเลยนะ เพิ่นบอกว่า เห็นน้องอายกินกับข้าวไม่รู้กี่อย่าง ให้พ่อใหญ่กินข้าวแบบนิดเดียวนะ บางเทื่ออายนะมีปลาอยู่แล้ว ก็ยังไปแย่งไข่พ่อใหญ่กินแบบนี้นะ ความหมายของเพิ่นเนาะ ซึ่งอาย
Oui, mais ok.
ไปถิ่มขยะ ให้พ่อใหญ่ไปถิ่มขยะ ซึ่ง
Pour.
Bonjour. ซึ่งอายอยากบอกว่า
Pardon?
เอายังไงดีอะ มันไม่ได้เป็นคำแก้ตัวนะคะ แต่ก็อยากอธิบายในแบบของอายเนาะ บางเทื่อนะคะ ในแต่ละเช้า อายจะถามพ่อใหญ่ว่าอยากกินอะไรนะคะ อายก็สิเปิดตู้เย็นให้เบิ่งว่า โอเค มื้อนี้มีปลาแซลมอนเด้อ มื้อนี้มีกุ้ง มื้อนี้มีหอย มื้อนี้มีไก่ มื้อนี้มีเนื้อนะคะ ถ้าพ่อใหญ่บอกว่ากินเนื้อ อายก็สิถามว่าเนื้อจะกินเป็นอาหารไทยหรืออาหารฝรั่งนะคะ ถ้าเพิ่นบอกว่าเป็นอาหารฝรั่ง อายก็สิเฮ็ดสเต็กนั่นนี่เนาะ ถ้าเป็นอาหารไทย อายก็สิเฮ็ดผัดเนาะ โดยส่วนมากก็ได้ ถ้าเป็นกุ้งแกงอาหารอีสานเพิ่นก็กินบ่ได้เนาะ นะคะ แล้วก็ ถ้าสมมติว่าเพิ่นอยากกินไข่แบบเนี้ย เพิ่นก็กินไข่แบบนี้นะ แล้วพ่อใหญ่เพิ่นเป็นคนที่กินกับข้าวสองสามอย่างไม่เป็นนะคะทุกคน นี่แหละเพิ่นเพิ่งกินครั้งแรกที่แบบว่า กินข้าวผัดแล้วมีน้ำซุป มีต้มยำอย่างแบบนี้นะ มีแกงจืดแบบนี้ ครั้งแรกที่อายอยู่นำลาว เพราะลาวเป็นคนที่ กินข้าวสองสามอย่างไม่เป็น เราบอกว่า อายก็ถามว่าทำไม เราบอกว่า เพราะว่าเขาบอกว่าถ้ากินเนื้อเราก็ต้อง enjoy กับเนื้อที่เรากิน เราต้องให้มันได้รสชาติ หลับตาแล้วต้องรู้รสชาติของเนื้อ บ่แม่นว่ากินเนื้อเสร็จโดดไปซีฟู้ด โดดไปซีฟู้ด โดดไปกินไก่แบบนี้ มันไม่ใช่ แล้วว่าเฮาก็บ่รู้ว่ารสชาติของสิ่งนั้นเป็นแบบไหน แล้วมันก็เป็นแบบนั้นเนาะ แล้วเพิ่นก็บอกว่าไข่แค่สามลูก น้องอายก็แย่งกินแบบนี้ แล้วมันจะพอเหรอ ทุกคนจ๋า อายสิบอกว่าถ้าพ่อใหญ่เพิ่นก็เว้าได้อะนะ ถ้าสมมติว่าเพิ่นบอกว่าเพิ่นบ่อิ่มหรือว่าอย่างนี้ เพิ่นก็บอกอายได้ บางเทื่อนะ หลังจากนั้น ถ้าเพิ่นบ่อิ่ม อายก็ทำอาหารให้อีก แต่บางครั้งน่ะ อายไม่ได้อัดคลิปนะคะทุกคน อายนะไม่ได้อัดคลิปเนาะ คือกับข้าวที่อายเฮ็ดเนี่ย บางเทื่อนี่คืออายเฮ็ดแค่หนึ่งคลิปก็คือตอนเที่ยงนะคะ บางเทื่อเรากินตอนแลงหรือว่าอย่างแบบนี้ เราก็กินเยอะอยู่เหมือนกันนะคะ อายก็เลยอยากอธิบายให้พี่น้องฟังว่ามันเป็นแบบนี้แบบนี้ แต่ว่าอายนะ อายเป็นคนกินสองสามอย่างอยู่แล้วนะคะ แต่อายก็เข้าใจว่าเพิ่นน่ะเป็นห่วงนะคะ ว่ากินส่ำนี้มันบ่พอเด้อ อย่างคือเพิ่นบอกว่าคือบ่เฮ็ดกับข้าวสองสามอย่าง เพิ่นกินบ่เป็นนะนะทุกคน แต่ว่าตอนนี้ก็เริ่มสิกินเป็นแล้ว ก็อาจบ่แน่ว่าในอนาคตเพิ่นก็อาจสิกินหลายอย่างแบบนี้นะทุกคนจ๋า นั่นแหละค่ะ อายก็เลยอยากมาอธิบายในแบบของอายนะคะ แล้ววันนั้นที่อายพาเราไปหาหมอ สาเหตุที่เรากินแค่นั้นน่ะ มื้อนั้นน่ะ ลาวฮู้นิสัยอายดีว่าถ้าสมมุติออกข้างนอกนี่ ลาวย้านอายหิว นิสัยพ่อใหญ่ลาวฮู้ตับไตอายนะ ลาวย้านอายหิว อายเลยบอกว่า ฉันไม่ค่อยหิวนะ วันนี้ฉันจะทำกับข้าวให้เธอ ลาวบอกว่า บ่ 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 เดี๋ยวฉันจะทำเอง วันนี้ฉันอยากกินเป็นโปเตโต้ออมเล็ต ฉันจะทำเอง ลาวคิดว่าลาวเฮ็ดโปเตโต้ออมเล็ตของลาวน่ะ มันจะแซ่บกว่าอายเฮ็ดแบบนี้นะทุกคน ลาวก็สิเฮ็ดนะคะ แล้วซึ่งอายบอกว่า โอเค อยากเฮ็ดก็เฮ็ดไป เธออยากเอาหยังนอกเหนือจากนั้นอยู่บ่ ลาวก็บอกว่า บ่ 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 เธอเฮ็ดกับข้าวของเธอเลยหั้นแหละ นั่นแหละค่ะ แล้วอายก็ถ่ายพ่อใหญ่แค่นิดเดียวนะคะ เพิ่นก็บอกว่าพ่อใหญ่แบบรับสารอาหารบ่พอแบบนี้นะ ซึ่งหลังจากนั้นนะคะ คือในกล้องมันแค่นิดเดียวเองนะคะทุกคน อายก็อยากให้พี่น้องเข้าใจอายบ้าง บางครั้งเนาะ บ่แม่นว่าน้องอายกินเยอะจนอ้วนแล้ว พ่อใหญ่กินนิดเดียว คือกับข้าวที่แบบว่าเพิ่นกินอะนะ <laughs>
I was looking for
คือกับข้าวที่เพิ่นกิน ว่ามื้อนี้อยากกินหยัง เราเห็นแบบว่าผัดไก่ไปเลย โอเค ฉันกินผัดไก่ก็ได้ ก็จบไปแบบนี้นะทุกคนจ๋า มันเป็นแบบหั้นเด้อ บ่แม่นว่าอายขี้คร้านเฮ็ด อายบ่ให้ลาวกินดีนะคะ อายให้ลาวกินดีก็คือพี่น้องเห็นนั่นแหละเนาะ อายก็อยากให้พี่น้องเข้าใจแบบว่าแบบประมาณนี้นะ ถ้าลาวบ่อิ่มแบบนี้ ถ้าลาวบ่อิ่มแบบนี้ อายก็สิเฮ็ดให้ลาวจนลาวอิ่มพุ้นแหละพี่น้อง เพราะว่าหนึ่งคือลาวก็เว้าได้เนาะพี่น้อง ลาวบ่อิ่มลาวก็เว้าได้ ซึ่งมันแตกต่างจากเด็กน้อยที่เขาบ่อิ่มเขาก็เว้าบ่ได้แบบนี้นะคะ แล้วก็ข้อที่สอง เพิ่นเลยบอกว่า อันนี้ก็ถือว่าแรงที่เพิ่นบอกว่าอย่างนะ จะดูแลได้สักเท่าไหร่ เดี๋ยวสักพักก็ต้องกลับไทยไปดูแลมะเร็งเต้านม พาติโถ ไปตรวจมะเร็งเต้านมหั้นนะ ที่อายเคยไปตรวจที่มันเป็นก้อนอะนะทุกคน พี่น้องเชื่อบ่ว่าตอนนี้ก้อนอันนั้นอะ มันถามว่ามันหายไหม มันก็ไม่หาย แต่ลูบก็เจอเหมือนมันเล็กกว่าเดิมนะคะ อายคิดว่าหนึ่งเลยอยู่ที่การกินของอาย อยู่ประเทศไทยอายกินดิบนะ สอง อายมีปาตงปาร์ตี้อย่างวันนี้ก็ค่อนข้างที่จะบ่อย แต่อยู่นี้นะคะ ดื่มไหม ก็คือพี่น้องเห็นแหละ กินไวน์นิดนึง 2-3 มื้อ 2-3 วันกินครั้งหนึ่งแบบนี้นะ ปาร์ตี้ก็บ่ค่อยปาร์ตี้แบบนี้นะ เนื้อย่างก็ไม่ค่อยจะกินนะคะ ก็สิเป็นแบบหั้นไป มันก็อาจจะเป็นการที่แบบว่า มันดูแลตัวเองไปด้วยนะคะทุกคน ความคิดของอายนะ มันก็เลยลดน้อยลงไปนะคะ เออ นั่นแหละค่ะ แล้วก็อายจะบอกว่าอายไม่ได้เป็นมะเร็งนะ อายไม่ได้เป็นมะเร็งนะทุกคนนะ อายแค่ตรวจเจอก้อนเนื้อเฉยๆ ไม่ได้ตรวจหรอก อายคลำแล้วอายเจอแล้วก็ไปหาหมอแค่นั้นเอง นั่นแหละค่ะ ก็เลยมาเว้าให้ทุกคนฟังเนาะ อายก็คิดว่าตัวอายเองนะคะ อายก็ดูแลพ่อใหญ่ดีเติบหนึ่งนะคะทุกคน พ่อใหญ่ดีเติบเลยแหละ แล้วก็คือพี่น้องเห็นแล้วมื้อแรกที่เราอยู่สนามบินอะ เรายืนก็จนบ่ได้จนสิล้มอะนะคะ ผ่านไปเกือบจะ 2 เดือนที่อายมาเนี่ย แล้วก็อายก็รู้สึกว่ามันผ่านไปไวมากเลยนะ 2 เดือนของอายเนี่ย แสดงว่าถ้ามันผ่านไปไวเนี่ย ก็แสดงว่า ถ้ามันผ่านไปไวก็แสดงว่าเฮามีความสุขเนาะพี่น้องเนาะ แต่ถ้าสมมติเวลามันผ่านไปช้าก็แสดงว่าเฮาบ่มีความสุขแบบนี้นะ อายถึงบอกว่าอายก็ดูแล แล้วก็พ่อใหญ่ก็ดีขึ้นตามลำดับ ตามลำดับนั่นแหละ เออ นะคะ อายอาจสิบ่เฮ็ด บ่ถูกใจหลายๆคน บางเทื่อคือ บางเทื่ออายตัดออกหลายแน่นะ ในการที่อายเฮ็ดวิดีโอ มันก็เลยแบบว่า เป็นอย่างที่น้อยๆๆแบบนี้นะ เจ้าของกินหลาย ผู้นั้นกินน้อยแบบนี้นะทุกคนจ๋า นั่นแหละค่ะ อายก็เข้าใจเนาะ ด้วยความตอนที่อายอยู่ประเทศนอกนี่แหละ นอกประเทศนี่แหละ ที่อายกินกับข้าวน้อยลงนะคะ บางครั้งก็คืออย่างเดียวนะ แต่ว่าถ้าอายอยู่ประเทศไทยอะ อายกินข้าวอย่างเดียวบ่เป็นพี่น้อง เคยบอกว่ากินข้าวอย่างเดียวบ่เป็น แต่ว่าอยู่ต่างประเทศอะ มันแพง เฮาก็ต้องประหยัดนะคะ อายก็ประหยัดซอยพ่อใหญ่นะ เวลาที่อายไปซื้อของแบบนี้นะ เวลาที่ไปร้านไทยหรืออย่างที่แบบว่าไปแบบบ่อยเกินไปแบบนี้ บางเทื่ออายก็จ่ายเองนะคะทุกคน อายก็เกรงใจแกเหมือนกันนะคะ บ่แม่นว่า เออ คิดอยากเฮ็ดหยังก็เฮ็ดแบบนี้ บ่แม่นเด้อจ้าทุกคนนะคะ หลายๆ อย่างมันก็ต้องแบบ บ่รู้นะ อายเป็นคนที่มีความเกรงใจมาแต่ไหนแต่ไรอยู่แล้วนะคะ ไม่ใช่แบบว่า เออ เพิ่งมี อายมีความเกรงใจมาแต่ไหนแต่ไรอยู่แล้ว เกรงใจแม้กระทั่งพ่อใหญ่นี่แหละค่ะ อายบ่อยากให้ลาวแบบคิดอีหยังกับอายหั้นนะ เออ ว่าอายก็ซอยลาวได้ คือแบบว่าเงินยูทูบแบบนี้มันขึ้นหลายหรือหยังแบบนี้ อายก็สิให้ลาวเบิ่งว่า เออ เธอเห็นไหม ฉันได้เงินจากยูทูบนะ อย่างแบบนี้นะ อายพยายามโชว์ให้ลาวเบิ่งว่า เธอบ่ต้องวอรี่เด้อ เรื่องเงินเรื่องทองอย่างประมาณนี้นะทุกคน เธอบ่ต้องวอรี่เรื่องเงินเรื่องทองเด้อ อย่างแบบนี้ อายสิพยายามแบบ อายย้านลาวคิดหลาย ว่าง่ายๆ ซะ อายย้านลาวคิดหลาย อายก็พยายามแบบว่า เออ ฉันหาเงินได้นะ จั่งนั้นจั่งนี้ อย่างที่เฮาซอยได้ก็ซอยแบบนี้นะ แต่โดยส่วนมากลาวก็ปฏิเสธนั่นแหละทุกคน เพราะลาวก็พอมีเงินแบบจ่ายเฮาอยู่แบบนี้นะทุกคนจ้ะ
Go left on the roundabout, fourth exit.
และอย่างหนึ่งนะคะทุกคน อายบอกเลยว่า สิ่งวิดีโออย่างแบบนี้นะ ลูกหลานเขาเห็นหมดนะคะ ลูกหลานของพ่อใหญ่นี่ละ เขาเจ้าเห็นหมด อายเบิ่งนะ เขาก็ติดตามอายทางยูทูบคือกัน พี่น้องเขาอย่างแบบนี้ก็ติดตามหมดนะคะ
N160 for 16 kilometers.
โอเค นั่นแหละค่ะ อายก็เลยมาเว้าให้ทุกคนฟังเนาะ เดี๋ยวได้เจอกับอายอยู่ในป่าแล้วกันเด้อ แดดมันส่องหน้ามาแบบนี้แล้วมันมืดค่ะ บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ